อืม ไม่ต้องมาทำใจดีกับฉันหรอก ฉันรู้ทำไมยากเย้ยฉัน ฉันหักหลังพวกเขาเพื่อเงิน ฉันไม่น่าเงินผิดด้วยเหรอ
นี่อาจารย์จะไม่รู้เรื่องนะ
น้องสาวเธอก็เหมือนกัน เขาเก่งจริงๆนะ สามารถจับคิมเขาได้ฉันสู้ไม่ได้
เดี๋ยวดิอาจารย์นะ
น้องสาวของเธอเก่งมากเก่ง อ่ะมาดื่มเพื่อน้องสาวของเธอดีกว่านะ
เดี๋ยวอาจารย์
ดื่มด้วยกัน
อาจารย์
ฉันดื่มได้นะดื่มเองค่ะอืม
คนทำยังไม่จ่ายเงินนะครับคุณ
เท่าไหร่ทางร้านเท่าไหร่เอาไปเลยเอาไปแต่ทางร้านจ่ายแล้วนะ
แค่นี้ยังขาดอีกตั้งยี่จุก แย่ ชดอีกแล้ว
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนั่งลงดีกว่านะโบโบ
ใช้ไม่ได้
ทำไมเขาเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ก็เคยเป็นคนฉลาดไม่น่าเป็นแบบนี้เลยคงจะผิดหวังมาก
ฟ้องไม่ยุ่ง
อย่าคิดมากเลยนะ
อ๋อกลับมาแล้วเหรอ
เรียกฉันด่วนมีเรื่องอะไรจ๊ะมีอะไรกันอ่ะ
เออ
หมายความว่าไง
นั่งก่อนสิเจเน็ตนั่งก่อนนะเธอนั่งลงก่อนดีกว่านะ
นั่งลงก่อนนะแม่เจเน็ตนั่ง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 
ใจเย็น
เจเน็ต เงินจำนวนนี้เป็นหยาดเหงื่อของเรานะ
จะเป็นอะไรกันเนี่ยพวกเธอสงสารฉันเหรอ บริจาคให้ฉันเหรอ ไม่ต้องหรอกนะฉันรับไม่ได้ ไม่ใช่นะคะแม่เจเน็ตพวกเราช่วยคุณด้วยความจริงใจนะคะ
ใช่แล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ต้องคิดมากหรอกนะ
แต่ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ ขอบใจนะ
เดี๋ยวเจเน็ตนั่งลงก่อนสินี่ก็เหลือกำหนดอีกไม่กี่วันแล้วก็จะถึงแล้วรู้ไหมขอร้องทีเถอะนะหัดใจอ่อนซะบ้างอย่าใจแข็งนักเลยนะ
จะเอายังไงก็จะยิงจองหองอีกแล้วเนี่ยฮะคืนทำแบบนี้จะตายไม่รู้ตัวนะรู้ตัวหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะแม่เจเน็ตนะรับเงินไว้เถอะนะถ้าคุณไม่รับเงินจำนวนนี้ก็เท่ากับยังโกรธพวกเราที่ที่พวกเราไม่อยากไปอยู่ด้วยอะค่ะ
ใช่
แม่เจเน็ตค่ะรับไปเถอะค่ะเรื่องนี้พวกเราต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย ถ้าคุณไม่รับพวกเราก็จะไม่สบายใจนะคะ
ใช่แล้วค่ะถึง